คุณแม่ให้นมบุตรต้องกินอะไรยังไง อาหารของเราเนี่ยค่ะ เรากินเพื่อบำรุงร่างกายของเรา ซ่อมแซมร่างกายของเราสองคือเพื่อบำรุงน้ำนมของเราโมเดลนม อันนี้คือนมของเราจะเป็นแบบนี้ อาจจะมีหัวนม จะมีลานนม แล้วก็มีตัวเต้านม และคุณแม่ค่ะ อันนี้คือผ่าให้คุณแม่เห็นว่า ในเต้านมของคุณแม่เข้ามาเนี่ยค่ะ มันก็จะมีในส่วนของตรงนี้เนาะ ตรงเซลล์สร้างน้ำนมนะคะเนาะเอ่อต่อมน้ำนมอะไรพวกนี้จะอยู่ตรงตรงนี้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 ท่อน้ำนมอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะลู่ออกมานะคะ เป็นน้ำนมนะคะ พุ่งเข้าปากลูกในส่วนของตรงนี้เนาะ เนื้อเยื่อต่างๆ ไขมันต่างนะคะ ที่เราเห็นว่านมใหญ่นมใหญ่ก็คือเนี่ยไอ้ไขมันตรงเนี้ยมันเยอะนะคะ แล้วคุณแม่เห็นไหมมันจะลายล้อมนะคะ ไปด้วยเลือด เลือดเนี่ย จะมาหล่อเลี้ยงที่เต้านมของคุณแม่ เลือดเนี่ยมันนำพาสารอาหารต่างๆนะคะเนาะมาใช้สร้างน้ำนมอาหารจึงสำคัญจำเป็นไงกินอาหารให้ได้ครบถ้วน ห้าหมู่ เอาง่ายๆเลยนะ ต้องมีข้าว มีกับหมูไก่ปลาเห็ดตับเลือดบ้านกินอะไรก็คือกินตามนั้นผักมีผลไม้ได้มีไฟเบอร์ แล้วก็มีวิตามินนะถ่ายแล้วก็มีวิตามินนะคะส่งผ่านไปให้กับลูกมีนมนะคะมีไขมันขิงหัวปีอินทผลัมกะเพรา พริกไทยดำมีความสุขก็คือกินไปแคลเซียมวิตามินที่บำรุงร่างกายที่คุณหมอจ่ายเป็นไตเฟอร์เป็นโอบิมิน